มาที่ประเด็นของการสังเคราะห์แสงก่อน การสังเคราะห์แสงแน่นอนมันคือการสร้างอาหารของพืช โอเคไหม มันคือการสร้างอาหารของพืช อ่า มันคือการสร้างอาหาร การสร้างอาหารอยากรู้ว่าอาหารที่ว่าเนี่ยคืออะไร อาหารของพืชก็คือสิ่งที่มันสร้างหลังจากกระบวนการสังเคราะห์แสงมันคือน้ำตาลกลูโคสค่ะ รู้จักอยู่แล้วเนาะ น้ำตาลกลูโคส อ่า น้ำตาลกลูโคสนี่คือกระบวนการสร้างอาหารของพืช พืชจะสังเคราะห์แสงแล้วได้น้ำตาลกลูโคสออกมา ซึ่ง อ่า กลูโคสอยู่รวมกันก็จะได้มอลโตส อยู่กันเยอะๆก็จะกลายเป็นแป้งก็คือพวกโพลีแซคคาไรด์ พวกนี้ในสารอาหารเราจะเรียนอีกทีในมสองเนาะ คราวนี้สมการสังเคราะห์แสง อันนี้ควรมั่นใจว่าทุกคนเขียนได้ใช่ไหม สอบเข้ามหนึ่งเจอกันมาเยอะแล้ว สมการสังเคราะห์แสง สังเคราะห์แสงต้องมีตัวนี้ ตัวนี้คืออะไรนะ ซี โอ ทู ใช่ป่ะ ต้องมีอะไรอีก water ค่ะ ก็คือ เอช ทู โอ แน่นอนว่าต้องมี light energy ก็คือต้องมีแสง ต้องมีคลอโรฟิล โอเค ขอสมการเลย สารตั้งต้นก็คือ เขียนข้างล่างเลยนะ สารตั้งต้นก็คือ ซี โอ ทู คือคาร์บอนไดออกไซด์ บวกกับสารตั้งต้นมีสองตัวค่ะ อีกตัวคือ เอช ทู โอ มันคือน้ำใช่ไหม สิ่งที่ได้ออกมา สิ่งที่ได้ออกมาก็คือ อ่า ข้อสำคัญต้องมีตัวกระตุ้นก่อน อ่า ต้องมีแสง และมีคลอโรฟิล คลอโรฟิลนะ คลอโรฟิลอยู่ในออร์แกเนลหรืออยู่ในส่วนที่เรียกว่าคลอโรพลาสต์ ยังไม่ลืมนะ คลอโรฟิลคือสารเคมี สิ่งที่ได้ออกมาคือตัวนี้ค่ะ ซี หก เอช สิบสอง โอ หก หรือน้ำตาลกลูโคส โอเคป่ะ หรือน้ำตาลกลูโคส ยังได้อะไรออกมาอีก ก็คือต้องมีออกซิเจน อันนี้สำคัญมากๆกับชีวิตเรา กับทุกชีวิตบนโลกนี้ ก็คือออกซิเจน และได้น้ำออกมาด้วย อ่า เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์สามตัวค่ะ มันจะมีตัวเลขอันนี้ยังไม่ต้องกังวล เดี๋ยวเรียนกันในส่วนของเคมี ก็คือเขาเรียกการดุลสมการ ซ้ายขวาคาร์บอนยังไม่เท่ากัน อย่างเช่นฝั่งนี้คาร์บอนมีหกอะตอม ฝั่งซ้ายเราต้องเติมให้มันหกโมเลกุล น้ำอันนี้เป็นสิบสองโมเลกุล เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าที่มาตัวเลขมันดูยังไงนะ ออกซิเจนจะได้มาหกโมเลกุล และน้ำก็หกโมเลกุลด้วย โอเคไหม อันนี้คือการสังเคราะห์แสงค่ะ ซึ่งการสังเคราะห์แสง สมการสังเคราะห์แสงเรื่องนี้เวลาเราไปเรียนในมหนึ่ง เขาเน้นตรงไหน เขาเน้นว่าไอ้แต่ละตัวเนี่ยมันเข้าออกพืชยังไง และพืชเรารู้ได้ไงว่ามันเกิดขึ้นจริง เอาใหม่นะ มันเข้าและออกจากพืชได้ยังไง และรู้ได้ยังไงว่ามันเกิดขึ้นจริง เพราะฉะนั้นมันต้องมีวิธีการพิสูจน์ และเราต้องรู้ว่ามันเข้าออกได้ยังไง